นะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเนี่ยอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เหรียญรุ่นแรกจริงๆจะเป็นเหรียญครั้งแรกจะเป็นปี เหรียญแซยิดนะครับทั้งเหรียญปั๊มและเหรียญหล่ออย่างเหรียญอันที่อันที่เราดูเนี่ยเขาเรียกเหรียญเสมา เหรียญนี้นะครับค่านิยมเห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับถ้าสวยๆแชมป์แชมป์เนี่ยสี่แสนผมรับรับเช่านะครับ อันนี้เป็นอัปปาก้า นะครับเป็นเป็นอัปปาก้าถ้าสวยๆจะมีกระไหล่เงินนะครับ เหรียญพระครูรอดเนี่ยสองสี่แปดอันนี้เป็นปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับหลวงหลวงพ่ออีรุ่นแรกจบไปแล้วครับจบไปแล้วนะครับ อันนี้สองสี่แปดสองนะครับดูยังไงดูยังไงแต่บอกก่อนเลยว่าถ้าสวยแชมป์ๆนะฮะสี่แสนผมรับเช่าอันนี้เช่ามาแสนสอง นะครับก็พาลูกพาเมียไปนั่งรถไปเช่าเสร็จแถวไปเช่าแถวบางพระ นะครับแล้วก็ไปนั่งไปซื้อเนื้อปูตรงริมถนนตรงบางพระแล้วก็ไปซื้อกะเพรามาสองกล่อง นะแล้วก็ซื้ออะไรนะซื้อปู ปูนึ่งเอ้ยปูนึ่งแล้วก็ ปูไข่ดองมานั่งกินกัน ตรงแหลมแท่น นะครับก็ดีนะครับผมก็ พูดตรงๆผมก็ชักชอบชีวิตแบบนี้แต่จริงๆชีวิตแบบนี้ผมก็เป็นมาก่อนหน้านี้แล้วสิบกว่าปีนะครับสมัยก่อนเนี่ย ผมก็เดินสายรับเช่าพระถ้าไม่ค่อยได้เปิดร้านเนี่ยอย่างวันจันทร์มีนัดตรงนครปฐมมั่งตรงไหนก็ไปดู อังคารก็พันทิพย์ วันพุธก็สมัยก่อนเลยดั้งเดิมเลยก็สะพานใหม่ดอนเมืองแต่หลังก็มาเมืองชนมั่ง นะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยวนไปนะครับเดินสายตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมช่วงนี้ห้างเปิดไม่ได้ร้านเปิดไม่ได้เราก็ เดินสายไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เออดีว่าเอาวันนี้เอารถตู้ไปก็ นั่งกินข้าวกับลูกกับเมีย นะครับผมก็ว่ามีความสุขดีนะครับ <coughs> ชีวิตเรานะผมทุกวันนี้นะผมหยิบเงิน จากเก๊ะ เอามาติดตัววันละพันผมพยายาม หยิบมาใช้วันละพันดูซิว่าจะพอไหมเอออยู่ไปอยู่มานี่จะเดือนหนึ่งแล้ววันละพันพอนะ นะครับวันแรกๆไม่พอพูดตรงๆวันแรกๆต้องใช้คำว่าวันแรกๆนะอาทิตย์แรกไม่พอ ไม่พอเพราะอะไร ความอยากมันเยอะกินนู่นกินนี่กินนั่นปุ๊บเฮ้ยแม่งไม่พอเว้ยแต่พอผ่านไปสักอาทิตย์ที่สอง ร่างกายเราหรือตัวเราเนี่ยมันชักอยากจะกินอะไรอร่อยอร่อยน้อยลงแล้ว พอสุดท้ายชีวิตมันชักจะอยากกินแค่พออยู่ แรกๆเนี่ย เราจะอยากกินอะไรที่มันพิสดารแต่พอกินไปกินมากินไปกินมามันชักจะเหมือนเดิมเว้ย นะครับสุดท้ายก็พอทุกวันนี้นะขอเมียมาใช้วันละพันพอบางวันเหลือห้าร้อยหกร้อยก็มี บางวัน เจ้าเจ้าก็มี นะครับก็ถึงบอกว่าเวลาคนเราถึงจุดหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็ปรับตัวไปเองนะครับ เราบางทีจะไปกินอะไรอร่อยพิสดารมากมายมันก็กินอยู่ได้ไม่กี่วันหรอกสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยผมพยายามหยิบมาใช้วันละพันเออพอเว้ยตอนแรกคิดนะแก่ตัวไปเดือนละสามหมื่นจะพอใช้หรือเปล่าวะอันนี้หมายหมายถึงว่ากินใช้เฉพาะส่วนตัวนะ นะครับไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะนะครับอันนี้ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวจริงๆเลยกินใช้ติดกระเป๋าเลยวันละพันนะครับอ่ะมาคุยต่อ นะครับวันนี้ก็ไปเช่าเหรียญนี้มาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทพูดตรงๆนะครับก็เช่าจากพี่คนหนึ่งเขาส่ง ไลน์มานะครับเราดูเออ ว่างๆวันนี้ไปดูไปลองไปทำงานดู นะครับไปลองทำงานดูเออก็ชอบดูง่ายดีคุยกับพี่ก็ต้องเอาคืนตอนกลางคืนเช้าก็นัดไปเช่า นะครับอย่างเงี้ยเหรียญพระครูรอดเนี่ยนะครับอันนี้สวยๆนะแชมป์ๆนะสี่แสนผมเช่านะครับเหรียญนี้ก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับเหรียญได้ผิวซึ้งๆดีดูง่ายดีอ่ะจุดแรกเลย บล็อกนิยมของรุ่นนี้ นะครับเพื่อนๆดูนะครับคำว่าพระครูรอดเนี่ย พระครูรอดเนี่ยคำว่ารอดเนี่ยจริงๆเขาจะดูเหมือนต่อเต่าดอเด็กเนี่ย รอดตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าบล็อกที่เขาเล่นกันเนี่ยดอเด็กเนี่ยจะเหมือนตัวต่อเต่า อ่าแล้วใต้ต่อเต่าจะมีเส้นแตกเห็นเส้นแตกไหมครับดอเด็กจะเหมือนต่อเต่าแล้ว เขาจะมีเส้นเส้นเส้นแตกลงมาเห็นเส้นแตกไหมครับ อ่าอันนี้เป็นจุดสังเกตแรกเลยบล็อกที่นิยมสุด คำว่ารอดเนี่ยดอเด็กจะต้องเหมือนเหมือนต่อเต่า แล้วตรงตรงเส้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะหาอะไรชี้ให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงขาต่อเต่าแหละต้องใช้คำว่าขาตรงขาตรงนี้จะมีเส้นแตกมาตรงนี้แตกทะลุเลยคมๆนะครับอันนี้เป็นเหรียญปีสองสี่แปดสองซึ่ง เก๊ไม่เหมือนอ่ะเก๊ไม่เหมือนจำหน้าแม่นๆนะครับแต่หยิบมาปุ๊บนะพระครูรอดเนี่ยดอเด็กนะก็ต้องเป็นเหมือนต่อเต่า นะครับตรงขาข้างล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกลงมาเลยถึงกระหนกเลยอันนี้ผมบอกทริคง่ายๆหยิบมาปุ๊บรู้เลย นะครับและการที่เป็นเหรียญฟอปีแปดสองเนี่ยมันแกะบล็อกเนี่ย จะไม่ค่อยเหมือนมากจะเด๋อๆนิดหนึ่ง นะครับแล้วผมชอบดูอย่างนี้ด้วย ข้างบนอ่านี่อันนี้จุดที่สองปุ๊บ เหรียญรุ่นนี้อ่าผมมาคุยกัน ข้างหูเหรียญเนี่ยเขาจะมีตัวตัด จะเป็นแง่งแง่งแง่งอย่างเงี้ยสองข้างเลย แล้วเหรียญจะหนาๆนิดนึง นะครับนี่ เห็นเห็นตัวตัดไหม ตัวตัดจะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยนะครับข้างหู นะครับแล้วก็เป็นศิลปะแบบเหรียญเก่าอ่ะสองสี่กว่าจะหนาๆนิดนึงเนี่ยจะมีงิ่งเงี้ยงข้างหู นะครับ และอาปาก้าเวลาถ้าโดนอากาศหน่อยก็จะออกเหลืองๆหน่อยแต่ถ้าสวยๆจะมีกระไหลเงินเลยอย่างนั้นถ้าแชมป์ๆนะสี่แสนนะโทรหาไอ้เฉินได้เลยผมซื้อนะ นะครับพระครูรอดนะครับวัดบางน้ำวนสองสี่แปดสองอ่ะทีนี้เหรียญพอพอเหรียญเกจิยุคเก่าๆเวลาสองสี่กว่าเนี่ยเหรียญจะปั๊มหนาปุ๊บ อ่าทีนี้เรามาพลิกหลังกัน หลังจะแอนนิดๆนะฮะหลังจะแอนนิดๆ นะครับอันนี้เหรียญนี้อันนี้เหรียญนี้ได้พอสวยแล้วก็เป็นเหรียญที่มีธรรมชาติ ความเก่าแล้วอีกจุดหนึ่ง หลังหูเหรียญเนี่ยเขาจะปั๊มปิ้นปิ้นทุกอันอ่าพอหลังแอนเนี่ยนี่เห็นเห็นไหมฮะ ตรงห่วงตรงเนี้ยเขาจะปั๊มปิ้นปิ้นเป็นเงี้ยงเงี้ยงขึ้นมา นี่เอกลักษณ์เลย นะครับนี่ ปั๊มเนี่ยตรงรอบๆหูเหรียญด้านหลังนี่จะปั๊มเป็นเงี้ยงๆหน่อย นะครับตรงรูเจาะ ก็จะเจาะปิ้นปิ้นนิดนึง เห็นไหมฮะนี่เจาะปิ้นปิ้นอย่างเงี้ยนะครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดวัดทุ่งศรีเมืองก็เป็นแบบนี้ หลังแอนแอนปิ้นปิ้นเหมือนกันที่ว่าอุบลอ่ะเหรียญอุบลนะอันนี้อันนี้เหรียญ สมุทรสาครนะครับ คือบางทีเราต้องเข้าใจก่อนว่าเหรียญ เหรียญเก่าๆเนี่ยการปั๊มการผลิตเนี่ยจะคล้ายๆกัน กรรมวิธีจะคล้ายๆกันนะครับถ้าเราดูแล้วเราทำความเข้าใจเราจะ จะจะเข้าใจพระมากขึ้นนะครับจะเก็บพระได้สนุก นะครับนี่อันนี้เหรียญหลักแสนนะครับหลายๆแสนอันนี้เช่ามาแสนสองพูดตรงๆเนี่ยวิ่งไปก็เติมน้ำมันไปพันกว่าบาทกิน ไปสามคนหมดไปพันกว่าบาทเหมือนกันเนาะ โอ้ไม่ใช่เว้ยหมดเกือบสองพันเนี่ยไปซื้อข้าวหลามช็อตมาอีกร้อยหนึ่งซื้อปลากุเลามาครึ่งโลร้อยห้าสิบ ซื้อก้ามปูนึ่งเก็บเข้าตู้เย็นละ ก้ามปูนึ่งโลนึงแกะมาซื้อเขาหกร้อยห้าสิบต่อเขาเหลือหกร้อยสามสิบ แล้วอะไรกว่ากะเพรากล่องหนึ่งข้าวผัดปูกล่องหนึ่ง เนอะแล้วก็ปู ปูไข่ เอ้ยปูแล้วปูไข่สองร้อย ปูไข่ดองสองร้อยเนี่ยหมดไปสองพันกว่าบาท <laughs> ก็ดีมีความสุขดีนะนะครับ บางทีก็ใช้ชีวิตแบบ สบายๆผมชักชอบเหมือนกันนะ แก่ตัวไปก็ ถ้าไม่มีใครเลี้ยงก็ไปกับแม่อ้อยสองคน พกกันไปสองคนต้องคนละพันน่ะเดือนละหกหมื่นพอไหม พอเมียบอกพอ พอแน่